สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยังจำกันได้ไหมเอ่ย สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยนะ ทุกคนน้ำก็ห่างหายไปนานเนาะ น้ำไม่ได้ไลฟ์เลยเนาะ เพราะว่า อ่า น้ำแทบไม่มีเวลาเลยเนาะ พอดีนี้น้ำไม่สบายนะ ก็เลยได้หยุดนะคะ ก็เลยได้หยุดเนาะ พรุ่งนี้ก็หมอนัดอีกนะคะ พรุ่งนี้ก็ต้องไปหาหมออีกแล้ว ไปฉีด ไปตรวจเลือดนะคะ พรุ่งนี้ก็ไปตรวจเลือด น้ำก็เป็นไข้หวัดนี่แหละ แต่ว่าเป็นมาเกือบเดือนแล้วเนาะ แต่ว่าน้ำไม่ยอมหยุดนะคะ ก็ยังฝืนทำงานนะจนร่างกายไม่ไหวนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วเข้ามาทักทายกันได้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยนะคะ พี่น้ำ เสียงลม เสียงพัดลมใช่ไหม โอเค เสียงพัดลม เสียงพัดลมมันเข้า ใช่ไหม เสียงพัดลมเข้าอยู่ไหมคะ โอ้ย เป็นหวัด เสียงพัดลมเข้าอยู่ไหม ได้ยินเสียงพัดลมอยู่ไหมคะ ผมข้างหน้ามันดีๆเนาะทุกคน ข้างหน้ามันชี้ดูชี้ดีอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย ใครเข้ามาแล้วเข้ามาทักทายกันได้นะคะ สวัสดีครับ หายไปเลยไม่ได้เดินป่าแล้วเหรอคะ อ่า สวัสดีค่ะ น้ำไม่ได้หายไปไหนนะทุกคน แค่น้ำทำงานประจำนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาเนาะ แล้วที่น้ำได้มาไลฟ์วันนี้ก็คือน้ำไม่สบายนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไปทำงานนะคะ แล้วพรุ่งนี้ก็ยังคงไม่ได้ไปทำงานค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้หมอนัดนะคะ เป็นหวัดทุกคนน้ำเป็นหวัดเกือบเป็นเดือนแล้วแหละ แต่ทีเนี้ยน้ำไม่ยอมหยุดพักเนาะ น้ำไม่ยอมไม่ยอมหยุดพักแล้วทีเนี้ยเหมือนมันเป็นหนักขึ้นอ่ะ มันเป็นหนักขึ้นแล้วทีเนี้ยหมอก็เลยเจาะเลือด พรุ่งนี้ก็ต้องไปเจาะเลือดอีกรอบหนึ่งนะ ได้ยินเสียงน้ำชัดไหมคะ ได้ยินเสียงน้ำชัดไหมเอ่ย หายไวๆครับ ขอบคุณค่ะ ทุกคนได้ยินเสียงน้ำชัดไหมคะ ชัดไหม อันนี้ถ้าน้ำทำงานน้ำคงได้มาไลฟ์อย่างนี้นะคะ ชัดเจนครับ ขอบคุณค่ะ หยุดพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง มะรืนก็ไปทำงานปกตินะคะทุกคน เร็วสามทุ่มครึ่งทุกวันค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วเข้ามาทักทาย เข้ามาพูดคุยเล่นกันได้นะคะ เนาะ ใครลืมกันบ้างแล้วเอ่ย ใครยังคิดถึงกันบ้าง สวัสดีค่ะพี่น้ำคนสวย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย ใครคิดถึงกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ เข้ามาทักทายกันได้นะทุกคน เข้ามาพูดคุยเล่นเนาะ พอน้ำเองก็ ไม่ได้คุยกับทุกคนมานานมากๆนะคะ คิดถึง คิดถึง คิดถึงนะคะ และน้ำเองก็คิดถึงเหมือนกันนะ คิดถึงการเดินป่าเหมือนกันนะคะ อ่า เดี๋ยวสงกรานต์ โรงงานหยุดให้เก้าวันนะคะ เก้าวันเนาะ เก้าวันนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับสติ๊กเกอร์นะคะ เก้าวันนะก็กลับไปอยู่บ้านนั่นแหละ กลับไปพักผ่อนนะคะ กลับไปพักผ่อนที่บ้าน เวลากลับบ้านน้ำก็ไม่อยาก ทำอะไรเลยนะทุกคน เหมือนมันอยากพักอะ อยากพักจริงๆอะ อยากนอน อยากแบบ ไม่อยากทำอะไรเลยอะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย มาค่ะทุกคน เข้ามาพูดคุยกันหน่อยแล้ว คิดถึงนะ ถ้าไม่ได้หยุดก็ไม่ได้คุยกับทุกคนนะเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดี ตอนนี้คนดู ห้าแสนนะคะ โห เยอะมาก ห้าแสนเนาะ เข้ามาทักทายกันได้นะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยนะ ยังคิดถึงกันอยู่ไหมเอ่ยทุกคน ยังคิดถึงกันอยู่ไหม เงียบมากเลยอะตอนนี้ ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาอีก แสนหนึ่งนะคะ เป็นหกแสนนะทุกคน ยังคิดถึงกันอยู่ไหมคะ ทุกคนทักทายกันหน่อยเร็ว ทักทายกันหน่อยนะคะ เข้ามาพูดคุยเล่นกันหน่อยนะทุกคนนะ เข้ามาพูดคุยเล่นกันหน่อยนะคะ เอาทำไมทุกคนเงียบจังเลย ทำไมทุกคนเงียบจังเลย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เอาทำไมมันเด้งอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ทุกคนเมื่อกี้มันเด้งอ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะ อยู่ๆมันก็เด้งเองอ่ะ งง งงเลย งงเลยทุกคนเมื่อกี้มันเด้งเองอ่ะ ทำไมมันถึงเด้งเองอ่ะ ไม่เข้าใจ อืม ทำไมกล้องน้ำมันมัวๆเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน ยังอยู่กันไหมเอ่ย ยังอยู่กันไหม ยังอยู่กันไหมคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยนะคะ ทำไมกล้องมันมัวนะ สวัสดีค่ะทุกคน ยังอยู่กันไหมคะ ยังอยู่กันไหม เมื่อกี้อยู่ๆมันก็เด้งอ่ะ น้ำก็ไม่รู้ว่ามันเด้งเพราะอะไรอ่ะ ทานข้าวยังครับ ยังเลยค่ะ ไม่หิวเลย ปากมันแบบ ยังไง เวลาเราไม่สบายปากมันจืดๆเนาะ มันจืดๆแล้วเหมือนมันขมๆอ่ะ บอกไม่ถูกอ่ะ มันจืดๆขมๆ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สบายดีผู้สาว เอ่อ สบายดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วเข้ามาทักทายกันได้นะคะ เข้ามาทักทายกันได้เนาะ เมื่อกี้อยู่ๆมันก็เด้งนะคะ น้ำก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเนาะ อยู่ๆก็เด้งออกไปเลย เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ สวัสดีคนดูทั้ง สิบสอง ท่านนะคะ ใครเข้ามาแล้วเข้ามาทักทายกันได้เนาะ เข้ามาพูดคุยเล่นกันได้นะคะ โอ้ย ตอนนี้เหลือแปด เหลือแปดแล้ว ทุกคนอย่าเพิ่งลืมกันนะ ถึงน้ำจะไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ก็อย่าเพิ่งลืมกันนะคะ เอาไว้ให้น้ำแบบ ว่างจริงๆเนาะทุกคนเนาะ วันนี้ถ่ายคลิปเข้าป่าไหนครับ วันนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปเข้าป่าเลยครับ อ่า น้ำมาทำงานประจำเนาะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายคลิปเข้าป่าสักเท่าไหร่นะคะ ก็เลยอาจจะไม่มีคลิปให้ดูนะคะทุกคน วันนี้ที่ได้มาไลฟ์ก็คือ อ่า น้ำไม่สบายเนาะ น้ำหยุดนะคะ ก็เลยได้มาไลฟ์เนาะ แต่ถ้าน้ำทำงานเนี่ย น้ำคงไม่ได้มาคุยกับทุกคนนะ สวัสดีจ้า ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่จ๊ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้ำทำ อ่า โรงงานนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปหรือลงคลิปอะไรเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ไม่ได้มาไลฟ์สดคุยกับทุกคนเลยเนาะ พอดีวันนี้โอกาสดีนะคะ ก็เลยได้คุยกับทุกคนเนาะ ไม่สบายนะทุกคน ไม่สบายก็เลยไม่ได้ไปทำงานนะคะ หยุดพรุ่งนี้วันหนึ่ง พรุ่งนี้ก็ต้องไปหาหมอนะคะ พรุ่งนี้หมอนัดเนาะ หมอนัด มาค่ะ เข้ามาทักทายกันหน่อยเร็ว ทุกคน อันนี้ก็สองทุ่มหนึ่งนาที สักประมาณสองทุ่มสิบนาทีเดี๋ยวน้ำจะลงไลฟ์นะคะ เข้ามาแล้วเข้ามาทักทายเข้ามาพูดคุยเล่นกันได้นะคะ คอมเมนต์ได้นะทุกคน คอมเมนต์ได้นะคะ ทักทาย ทักทายค่ะ ทักทายค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยนะทุกคนนะ กดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยนะคะ หายไวๆนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ หายไปไหน หายไปไหน ไม่ ไม่ได้หายไปไหนค่ะ น้ำแค่ทำงานประจำเนาะ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาเลยทุกคน ไม่ได้หายไปไหนนะคะ น้ำแค่ทำงานประจำค่ะทุกคน ก็เลยไม่มีเวลาถ่ายคลิปอะไรเลย ไม่ได้มาไลฟ์สดหรือคุยกับทุกคนเลยเนาะ สวัสดีจ้าน้องน้ำ สบายดีนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่ ไม่สบายค่ะพี่นก อ่า หนูไม่สบายเกือบจะเป็นเดือนแล้วแหละ แต่ว่าทีเนี้ยหนูอะฝืน ฝืนทำงาน ฝืนทำงานจนตอนเนี้ยเป็นหนัก เมื่อวานไปหาหมอมา ไปหาหมอมา หมอก็เลยเจาะเลือดเนาะ เขากลัว อ่า เป็นไข้เลือดออกนะคะ พรุ่งนี้เขาก็เลยนัดอีกทีหนึ่ง นัดไปเจาะเลือดอีกทีหนึ่งนะคะพรุ่งนี้ กับ ก็เท่ากับว่าน้ำหยุดงานไปสองวันนะคะ วันพุธ วันพุธก็กลับไปทำงานแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้น้ำไม่ได้ทักทายหา หา หาใครเลย เพราะว่าทำงานอย่างเดียวเลยเนาะ ทำงาน ทำงานกลับมาก็เลิกดึกนะคะ เลิกดึกนะ เพราะว่าช่วงนี้เลิกสามทุ่มครึ่งทุกวัน กว่าจะถึงห้องทำอะไรเสร็จก็ห้าทุ่มนะคะ ตีสี่ครึ่งน้ำก็ตื่นแล้วนะ ตีสี่ครึ่งน้ำก็ลุกขึ้นแต่งตัวอาบน้ำอะไรเสร็จแล้วก็ไปรอรถนะคะ สวัสดีจ้ะน้องน้ำ ขอให้หายไวๆจ้า ขอบคุณค่ะ ทำงานอย่าหักโหมนัก ดูแลตัวเองด้วยค่ะ ขอให้หายไวๆ ขอบคุณค่ะพี่ ขอบคุณนะคะ เวลาทำงานแล้วน้ำ อ่า เหมือนว่าหนูไม่อยากหยุดอะพี่ ทำงานที่เดิมหรือเปล่า อ่า ทำงานที่เดิมค่ะ แต่แค่ช่วงนี้โอมัน ใช่พี่เมื่อกี้สัญญาณหนูหลุดอะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรมันเด้งออกไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็อยู่ๆสัญญาณก็หายอะพี่ ทุกคนยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม อยู่ๆมันก็เด้งออกไปเลย ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เมื่อกี้สัญญาณหลุด อยู่ๆสัญญาณหายไปเลย ทำไมมันเป็น กลับมาปกติยังคะทุกคนกลับมาปกติยัง ขอให้หายป่วยนะครับสู้ๆครับขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะทุกคนกลับมาปกติยัง เอ้าวันนี้ สัญญาณเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ วันนี้สัญญาณเป็นอะไรก็ไม่รู้ รู้สึกเหนื่อย อยู่ๆมันก็เด้งออกไปเองอะ ถ้าสงกรานต์ สงกรานต์ งานน้ำหยุดเก้าวันใช่ไหมถ้าน้ำได้มีโอกาสเนาะ ถ้าน้ำไม่ขี้เกียจนะทุกคนเอาเอาเป็นว่าถ้าน้ำไม่ขี้เกียจนะน้ำจะถ่ายคลิปเดินป่าให้อ่า น้ำจะถ่ายคลิปเดินป่าให้สักคลิปสองคลิปนะ สักคลิปสองคลิปเนาะ แต่เวลากลับไปอยู่บ้านน้ำอยากพักผ่อนมากเลย ทุกคนกลับมาปกติยัง ตอนนี้สัญญาณกลับมาปกติยัง ตอนนี้สัญญาณกลับมาปกติยังคะ เมื่อกี้สัญญาณหาย แล้วพี่นกเป็นไงบ้างคะสบายดีหรือเปล่าพี่ พี่สบายดีไหมคะ หนูไม่ได้ทักหาใครเลย ช่วงนี้ สัญญาณกลับมาปกติยังคะทุกคน สัญญาณกลับมาปกติยังเอ่ย อ้าวทีนี้คนหายเลยอ่ะ ทุกคนยังอยู่กันไหม ใครยังอยู่ยกมือขึ้นหน่อยเร็ว ใครยังอยู่คะ น้ำอยากรู้ว่าสัญญาณน้ำค้างอยู่ไหมอ่ะ ปกติ อ๋อ ขอบคุณค่ะ มันเด้งออกสองครั้งแล้วอ่ะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ไลฟ์ในเพจก็ไม่มีเสียงเนาะ เสียงเบามากเขาบอก แต่น้ำอ่ะเปิดสุดแล้วนะ เปิดเสียงแบบสุดแล้วอ่ะ อยู่ไหนครับ อ่า ตอนนี้เหรอคะ น้ำอยู่ระยองค่ะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยนะ ตอนนี้ทุกคนหายไปไหนหมด สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย รู้สึกปวดคอ คน คนที่นี่เหรอ คนที่นี่เหรอ น้ำไม่ใช่คนที่นี่ค่ะ น้ำมาทำงานเฉยๆ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวน้ำจะลงไลฟ์แล้วนะคะถ้า อ่าน้ำว่างหรือน้ำมีโอกาส แบบ ได้หยุดหรืออะไรแบบนี้เดี๋ยวน้ำจะมาไลฟ์ใหม่นะคะทุกคนเนาะ วันนี้น้ำรู้สึกว่าน้ำเริ่มเหนื่อยแล้วอะ เริ่มเหนื่อยแล้วก็เหมือน ร้อนอะตอนนี้ร้อนเพราะว่าน้ำไม่ได้เปิดแอร์เนาะน้ำใช้พัดลมนะคะ เดี๋ยวน้ำขอลงไลฟ์ก่อนนะคะก็ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับมาชมและเป็นกำลังใจให้กันนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ไม่ลืมกันนะคะ แล้วขอ อ่า เป็นกำลังใจอย่างนี้ให้น้ำไปนานๆนะคะทุกคนเนาะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวน้ำเคยถ้าพรุ่งนี้น้ำว่างเดี๋ยวน้ำจะมาไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะคะแต่ตอนนี้น้ำรู้สึกว่า น้ำพูดเยอะๆแล้วน้ำรู้สึกว่าน้ำเหนื่อยทุกคนแล้วพรุ่งนี้น้ำก็ต้องตื่นเช้าด้วยนะคะ ไปโรงพยาบาลเนาะหมอนัดนะคะโอเคค่ะขอบคุณทุกๆคนนะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ